สบายดีสวัสดีพี่น้องเบ้อสุขทุกคนเอามือนี้บ่าวแกมาขายของอยู่อ่าดอนฮีเนาะตอนนี้อยู่หัวฮีเวิร์นเนาะพี่เนาะเพิ่นก็ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำใกล้สิแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เด้มาเฮือนพ่อใหญ่เนาะบ่าวแกมาขายของก็เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องเหลืออย่างละน้อยเนาะเพียงเนาะนี่เด้อ่าถนนหนทางมันก็มีการซ่อมแปลงแล้วเนาะนิดนึงเนาะอ่าแต่ก่อนนี่บ่าวแกอ่าสิให้ภาพก่อนและหลังเนาะอืมตอนนี้เพิ่นได้ซ่อมแปลงเนาะเลยบ่าวแกถ่ายคลิปไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเด้อันนี้เพิ่นก็ได้ อ่าฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะก็ไคแน่เนาะพอไปตอนฝนตกโอ้ยไปยากแห้งเนาะพี่น้องเนาะไปยากคือบ่แค่ลงคลิปไปละเอ่อหลายๆคนก็สิเห็นเนาะเพิ่นก็เอากระสอบเนี่ยมาใส่ต้องแปลงเองเด้ถ้ารัฐบาลมาแปลงให้บ่ได้เด้เอ่อชาวบ้านต้องแปลงเองเนาะนายบุงนายบ้านต้องพาเป็นผู้นำแปลงเนาะนี่มันจะมองนี่ล่ะดีแน่หน้าฝนนะตัวข้างหน้านี่ตัวก็เป็นหลุมเนาะเพียงเนาะนี่เด้อ่าเป็นหลุมแห้งเหมือนครับเพิ่นก็ได้เอาดินมันยังมาใส่เนาะเอาดินมาใส่เด้นี่เพิ่นเอาดินมาใส่ใหม่บ่แกขับรถมือเดียวเลยนี่อ่าแกนี่นี่พี่น้องฝนบ่ตกก็พอไปพอมาอยู่เออแต่ฝนตกนี่ไปยากแห้งหมองนี่ล่ะกันดารสุดเนาะหมองนี่คือยากสุดบ่แกว่าที่บ่แกขับรถมาเนี่ยเออเดี๋ยวบ่แกจะขึ้นภาพก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่อ่าเพิ่นสิซ่อมแปลงเนาะแล้วเพิ่นซ่อมแปลงแล้วก็คือว่าไคแน่เนาะเออโอ้ยยากแห้งพี่น้องมันก็เป็นโครงไร่ตรงหน้าสิล่ะมันเป็นดอนเป็นเกาะเนาะเออมันบ่แม่นในเมืองคือบ้านบ่าวแกะก็แม่นอยู่แต่มันก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็อ่าแก้ไขไปนำเนาะบ่แม่นว่าถามจนเป็นหลุมเป็นบ่อจนรถไปบ่ได้แล้วจังแปลงนะนะบ่าวแกก็ได้ลงคลิปไปเนาะอืมมันต้องอ่าคือหัวฮีนี่เพิ่นนี่ไอ้ฮีเบิร์นเพิ่นบ่อยากแปลงนะบ่ฮีฐานเนี่ยเขาก็แปลงเนาะเว้าตามความเป็นจริงเนาะนี่นะกำลังมาแปลงนี่พี่น้องเนาะมันต้องขี่น้ำแปลงน้ำเนาะอ่าท่านชาวบ้านหรือว่าสิไปได้บ่เนาะอันนี้มันก็แปลงเรียบร้อยแล้วเนาะอืมคือว่าแต่ช่วงนั้นฝนก็ตกเบิดเดือนเป็นเดือนนี้เนาะเออชาวบ้านต้องเฮ็ดเองเด้บ่คืออยู่ประเทศไทยเพิ่นเด้เนาะรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดอบตเพิ่นเฮ็ดให้นี่เพิ่นเอาดินสอบยังมาใส่เด้พี่น้องนี่เด้แล้วแกก็มาขายของเสมอเนาะบ่าวแกก็ได้เห็นได้นี่ล่ะอืมนี่เอาดินขุดลงนะใส่เนาะโอ้ยากแฮงนี่แถวนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเบิดเดี๋ยวบ่าวแกสิภาพก่อนและหลังเนาะเพียงเนาะอ่าว่าแกจะขึ้นให้เบิ่งเด้อนี่เด้อพี่น้องเข้าไปข้างหน้านี่ก็เป็นหมู่บ้านคนได้บัดนี้เออแถวนี้สิบ่มีเฮือนเนาะเนี่ยมันก็ออกไปให้ไปหน้าพี่น้องโอ้ไปซ้ายไม่น่าบ่อืมหอดเฮือนคนนั่นก็จอดแวะขายของกันยังเพิ่นเนาะเออเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่แกสิจอดเอ่อขายของเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวบ่แกสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะเอาซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยว